บาร์บีคิว เห็นบอพี่น้องจ๋า บาร์บีคิวหมดเลยหมดเลย สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่อิสานวีซ่าเด้อจ้าเด้อเป็นจะได้พี่น้องจ๋าสบายดีกันอยู่ทุกท่านหรือเปล่าเด้อคิดฮอดคิดถึงพี่น้องทุกท่านเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ๋าวันนี้ก็ยังอยู่ที่ตลาดลานโพนาเกลือพัทยานะพี่น้องเนาะชลบุรีพี่น้องจ๋าวันนี้หลังจากที่ตอนที่แล้วเนี่ยพาไปเดินไปเบิง อาหารทะเลพี่น้องจ๋าสดๆเลยแล้วก็ราคาไม่แพงเนาะบางที่อาจจะถูกกว่าบางที่อาจจะแพงกว่านะพี่น้องเนาะเห็น เพื่อนๆหลายท่านบอกว่าที่ แถวๆกรุงเทพเนี่ยถูกกว่าก็ไม่เป็นไรพี่น้องจ๋าที่นี่ก็เรียกได้ว่าถูกแล้วก็สดใกล้ๆกับทะเลเลยก็จะพามาชมหลังจากที่ซื้อกันแล้วนะพี่น้องเนาะเมื่อวานก็พากันซื้อกันแล้วก็พาไปอ่าวันนี้จะพาไป ดูที่เขาปิ้งเขาย่างพี่น้องซึ่งเสน่ห์ของที่นี่ก็คือสามารถที่จะซื้อเสร็จแล้วก็ไปปิ้งไปย่างกันได้เลยนะพี่น้องเนาะสดๆเรียกได้ว่าย่างกันข้างทะเลเลยทีเดียวพี่น้องจากข้างทะเลข้างตลาดแล้วก็ค่าย่างเนี่ยสามสิบสี่สิบบาทนะพี่น้องเนาะต้องดู ที่ร้านด้วยด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็มีสวนหย่อมให้ทานไปไปชมกันด้วยพี่น้องเด้อว่าจะเป็นยังไงจ้ะพี่น้องจ๋า พี่น้องข้างนอกก็มีขายนะ มีหอยใหญ่หอยยักษ์หอยยาว นี่ตรงนี้เขาทำพร้อม
อ๋อเขาจะย่าง
น้องนี่เอาให้เขา ทำให้เลย
บาร์บีคิว
บาร์บีคิว เห็นบอพี่น้องจ๋า บาร์บีคิวหมดเลยหมดเลย
ย่างหมดเลยนะ
อ่าฮะ
หอยนี่ต้องนึ่งนะครับ
หอย พี่น้อง โอ้มีหอยข้าวย่างหอยใหญ่ด้วยนะตรงนั้นเห็นไหม หอยใหญ่พี่น้องจ๋า
เบอร์แปดไปไหน
สุดยอดเลย พี่น้องตอนนี้มาถึงร้านกันแล้วนะเนี่ยก็จะมี น้ำจิ้มพี่น้องจ๋ารสเด็ดอันนี้คืออะไรไม่รู้ ไม่เขียนบอก เขาบอกให้ชิมได้นะ น้องได้ลองชิมไปชิมดูนะ พี่น้องเขาทำเสร็จเขาก็จะ นึ่งให้เราเสร็จนะแกก็จะนึ่งอยู่หน้าร้านตอนที่ดูเมื่อกี้เห็นไหมนึ่งเสร็จแกก็จะมาให้เรา พี่น้องจ๋า น้ำจิ้มสิบบาทยี่สิบบาทสี่สิบบาทแล้วแต่เขามีทุกอย่างให้ครบเลยนะพี่น้องถ้วยชาม take เลย take one same same Yes พี่น้องมาแล้วอาหาร
ร้อยยี่สิบบาทลูก
one hundred twenty บาทค่ะ งาม จะกินหมดไหมเนี่ยสองคน
หมดพี่ลูก คือมาแล้วต้องกินให้หมด
ใช่ไหมคะ
ใช่
ป๊าดทำไมมัน Yes I tell you เนี่ย
น้ำจิ้มเอาไหมลูก
น้ำจิ้มอ่าเอาเอาน้ำจิ้มอันนี้อันหนึ่งจ้ะ
จ้าน้ำจิ้มอร่อยนะลูกนะอันนี้เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าเป็นร้อยสี่สิบบาทลูก
one forty now โอเค
ขอบคุณค่ะ
ไป พี่น้องได้แล้วจ้ะ ซื้อสวย ไม่เอ่อนะไป พี่น้องได้แล้วจ้ะปวดหนา
Luxury uh, picnic.
หนาซืนไป luxury picnic นั่งวะ ปิกนิกไฮโซนั่งวะ บรรยากาศสวยงามพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราไปกินกันนะ เพราะมันจะแซ่บมันจะนัวบ่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวตัดไปที่คลิปกินเดี๋ยวจะเด้อจ้ะ ไปละ พี่น้องจ๋าสำหรับตอนนี้ก็คงจะต้องลำลากันตอนนี้แต่ก่อนจะไปก็ขอฝากสักนิดนึงเพราะว่าหลังจากที่ลงคลิปไปแล้วเพื่อนบางท่านที่ชมอยู่เคยมาทานที่ตลาดลานโพนี่พี่น้องเนาะก็รู้สึกว่าจะได้เจอคนที่ไม่หวังดีนะพี่น้องเนาะก็คือแบบว่าเราซื้อของสดของทะเลอาหารทะเลไปให้เขาย่างเนี่ยพี่น้องรู้สึกว่าจะโดนคนย่างเนี่ยเขาอ่าสอดไส้พี่น้องเอาปลาที่สวยๆของเราซื้อไปไปเปลี่ยนนะพี่น้องเนาะแล้วก็เอาที่ไม่ดีหรือว่าไม่สดใส่ให้แทนเพื่อนว่าไม่จังสันนะพี่น้องเนาะคอยก็อะไรเอามาฝากนะพี่น้องจ๋ายังไงก็เลือกร้านที่เปิดโล่งแล้วก็เลือกร้านที่อาจจะดูมองเห็นว่าเขาทำยังไงแล้วก็อาจจะจ่ายแพงกว่านิดหน่อยแต่ก็เรียกได้ว่าปลอดภัยนะพี่น้องเนาะไม่โดนโกงนะพี่น้องเนาะเอามาฝากไว้เพื่อนๆก็ฝากมาด้วยพี่น้องเด้อคันมาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆที่บอกต่อยังไงก็เจอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งเด้อจ้าเด้อพี่น้อง ลาไปก่อนสวัสดีจ้า